ดินแห้ง ดินแห้งจะไม่ออก
อันนี้ยังพอทานได้อยู่นะ นี่แค่สี่ดอกนะคะทุกคน ก็พอกินได้นะคะ ไม่เห็ดเผาะอีกแล้วค่ะ
เอ้ย โอ้
ป้าเห็ดไหมทุกคน
งามงาม หมานแล้ววันนี้นะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้แอดได้มีโอกาสมาเก็บเห็ดเผาะ เห็ดละโงก เห็ดแดง เห็ดขาวดินค่ะ ก็พอได้ไปแกงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ฮะ
มีเห็ดเผาะ
เริ่มบานแล้วนะครับ อันนี้เราจะปล่อยให้มันเป็น
ใช่มัน เชื้อเป็นสปอร์อันนี้ยังพอทานได้อยู่นะ
เชื้อนะครับ
นี่แค่สี่ดอกนะคะทุกคน เป็นเห็ดเผาะนะ
โอ้โหวันนี้เตรียมมา2กระยังเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าดูได้เห็ดแดงดอกเดียว
อ่าฮะ
ได้เห็ดแดงดอกเดียว เดี๋ยวมาตั้งไกลไปค่ะไปกันต่อไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
เจอแล้วค่ะ
ตอนนี้เจอแล้ว
หมานหมานเลยอยู่ตรงทางเลยนะคะนี่
ทางเดิน
ทางเดินเลยนะคะ
มากับน้องหมาสี่ตัว
นี่ค่ะ ดอกบานมันค่ะโอ้สว้ย
โอ ดอกบานสวยๆพี่
อยู่นี่ค่ะ
พูดนะความสวยงามของเห็ดนะ
ถ้าเป็นเมื่อเช้านี่น่าจะเป็น
เป็นไข่อยู่เนาะ
ไข่ น่าจะยังไม่มีใครมาหรือเปล่า
เขาว่ามันสิบ่ออกเขา ก็เลยบ่มานะทุกคน
ไหนให้ดูเป็นบุญตาหน่อย
นี่ไง
มาอุ้ย
ปาด
ดินแห้ง ดินแห้งแต่มันออก
นี่ค่ะทุกคน3 ดอก
ออกแบบดินแห้งๆเลย
4 ดอกนะคะทุกคน ปาดมานแล้วค่ะ
โอ้ฝนตก บอกลม
มันมาน
มาแล้วทุกคนเขาจะหาต่อ
ไปค่ะทุกคนหากันต่อค่ะ
ครับ เจอแล้วนะครับ
เห็ดเผาะนะ มาหาเห็ดแล้วงอกได้เห็ดเผาะแทนนะทุกคน มีแต่เห็ดเผาะ มาฝั่งนี้อีก ตรง น้ำไหลนะทุกคน นี่อันนี้โดนกินไปแล้ว
น่าจะมีเยอะอยู่เนาะ
ใช่
แต่ว่า ฝนเพิ่งตกใส่
มันก็แก่แล้ว ก็พอกินได้นะคะ ไม่เห็ดเผาะอีกแล้วค่ะ
เห็นดอกหนึ่ง
ดอกเท้า
มันคือ
เห็ดละโงกขาว ดอกเดียว
อย่างน้อยก็มี
<laughs> ใส่ตะกร้าไว้หนึ่งดอก
มาแล้วนะครับตะกร้านี้ตะกร้าใหม่ด้วย เออเว้ยพอแกงมาเนาะมันนี่
มันมีอย่างเลย มันต้องพอแหละไป
ไหน
นี่ไง
ไข่มังกร
เราเจอหนึ่งลูก
เอ้ ย โอ้ อยู่แบบนี้เลยนะครับ
เดินมา10 กิโลแล้ว กว่าจะเจอ
ยังเป็นไข่อยู่ไหม
โอ้หนอนกำลังกิน
บ่ได้เกิดซ้ำเนาะ
ไข่เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดละงากหรือเปล่า
ละโงกละโงก หากันต่อครับ
ก็ไปหาต่อ
เด้เห็ดไข่พะนะ ห้องน้ำนะพุ
ป้าดเห็ดไหมทุกคน
งามงาม หมานแล้ววันนี้นะ อุ๊ยหัก คาเครือ โอ้ย
โอ้ยคาเครือป้าดเสียดายค่ะ บ่เป็นหยังนะคะทุกคน
อุ้ยหักอีกแล้ว มีดมันน้อย บ่งามเลย
ไข่ใหญ่เถอะพี่น้อง
มีดเอามาเป็นด้วย
เต็มใหม่เต็มมือ
มีดมันไม่เป็นมันน้อย
ป้าดมีอีกบ่
มันหัก
ป้าดสองหน่วย
ขี้ร้าย เอาไป ออกเลยปะ
โอเคค่ะ
ขึ้นภูทีไร ฟ้าร้องทุกทีนะฮะ นี่ครับ
เห็ดแดงค่ะทุกคน เห็ดแดงก่อ
เห็ดแดง เราได้อีกหนึ่งดอกนะที่ไม่ได้ถ่ายนะครับดอกใหญ่มาก
นี่ ดอกนี้
ไปครับผมหากันต่อ
อันนี้เป็นเห็ดขาวดินนะทุกคน
กินได้ไหม
กินได้ เจอแต่เห็ดอย่างอื่นนะคะแต่ละโงกไม่เจอค่ะทุกคน <laughs> ได้ดอกเดียว
เจอดอกเดียว
จะได้เห็ดอย่างอื่นทั้งหมดเลยนะคะดูตะกร้าวงเวงมาก
นี่ครับตัวก่อเหตุ อยู่ด้านข้าง
โอ้หอยทากกิน ดู หอยตัวนี้ตัวโตมาก หอยทากกินไปแล้วนะทุกคน มันยังไม่แก่มากนะ เพิ่งบานแต่ว่าโดนหอยแทะไปแล้ว เอาไหมหอย
ไม่เอา
นี่ไข่มันหรือเปล่าเนี่ยไข่ก็โดนแทะไปแล้วเนี่ย
ไข่
เน่าแล้ว ไม่เป็นไรอะหอยกินต่อ ไปค่ะ
เห็ดละโงกเป็นร้อยนะครับ ใช่
โอ้ เห็ดละโงก เห็ดไหน
หาเห็นแล้ว
นี่ละเห็ดละโงกนะ
เฮ้ย เห็ดผีเบื่อ นับร้อยนับพันนะครับ
เห็ดผีเบื่อ เนี่ยแหละ
นี่ก็ขาว
เห็ดผีเบื่อ เฮ้ย
นี่นะ
ยังกันมาท่ายเฮ็ดเบื่อ
ลงสิหอดฟังนะ ไปครับหากันต่อ เห็นเลย
นั่นไง
มันงอกเขา
มาครับสรุปผลงานวันนี้ไปแค่10 นาทีนะครับ
โอ้ย10 นาทีมันยังเกือบครึ่งมือ
เกือบครึ่งมือมา
นี่
ได้อะไรเลย
เห็ดรวมมิตรอ่ะไปดูของนิก
อันนี้เขาหาเป็นนะคะ ผุนคักแท้ ได้ฮอตโล่พุ่นได้เขาพี่น้อง
เห็ดท่านก็กินได้เลย
สวย
ได้
แต่ที่เคยกิน
ให้แกงให้กิน
เป็นเลย
กลับถึงบ้านเราก็จะมาทำเมนูแกงเห็ดกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดรวมนะคะ ทั้งเห็ดระโงก เห็ดถ่าน เห็ดก่อแดง แล้วก็เห็ดขาวดินค่ะ เราก็จะแกงแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเยอะค่ะ แกงเป็นเห็ดรวมล้วนๆเลยค่ะ ก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ